สวัสดีครับวันนี้นะครับผมบอยเดอะบอยอินดีมนะครับมาแนะนำนะครับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับแล้วก็แผนรายได้ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปเพื่อความสะดวกของสมาชิกนะครับ ผมจะแบ่งเป็น EP ไว้นะครับ EP แรกตอนนี้นะครับผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ โครงสร้างของบริษัทนะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาของบริษัทแบบคร่าวๆนะครับตามสไลด์กลางของบริษัทนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ลองไปฟังนะครับดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ อินดีม OPP System นะครับหรือว่าแผนรายได้ธุรกิจบริษัท อินดีม กรุ๊ป นะครับมาดูกันว่าบริษัท อินดีม ของเราเนี่ยเป็นมายังไงนะครับแล้วก็จะไปในทิศทางไหนต่อนะครับมาเริ่มกันเลย ประวัติความเป็นมาของบริษัท อินดีม นะครับก็คือบริษัท อินดีม กรุ๊ป นะครับดำเนินธุรกิจนะครับจัดจำหน่ายสินค้าผ่านระบบดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์โดยมีจุดยืนอยู่ที่ การส่งมอบผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมนะครับสินค้าที่ผ่านการคัดสรรนะครับจากส่วนประกอบชั้นเลิศให้กับสมาชิกนะครับ โดยที่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เป็นหลักนะครับ ก็ผู้บริหารของบริษัทอินดีมนะครับมุ่งมั่นที่จะสร้างองค์กรแห่งความเป็นเลิศในธุรกิจเครือข่ายเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกนะครับโดยใช้นวัตกรรมนะครับ Innovation นะครับ Innovation ก็คือนวัตกรรมนะครับ Design นะครับการออกแบบนะครับวิสัยทัศน์นะครับการมองนะครับแล้วก็ Empire นะครับมาสร้างอาณาจักรนะครับ3เสาหลักนี้นะครับรวมกันนะครับเป็น อินดีม นะครับแบบนี้ก็จะสร้างสังคมที่งดงามยั่งยืนนะครับโดยทำให้สมาชิกของ อินดีม เนี่ยมีรายได้อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับโดยไม่มีขีดจำกัดเพราะว่าโลกสังคมออนไลน์ตอนนี้นะครับสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วถ้าใครไม่อยู่บนโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับถือว่าตกยุคหรือว่าตกเทรนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูสไลด์ต่อไปกันตรงนี้นะครับขอแนะนำผู้บริหารนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท อินดีม กรุ๊ป เลยนะครับชื่อนะครับคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับถ้าพูดชื่ออาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับแต่นะครับคุณก้องเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับทุกท่านนะครับหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับรายการอายุน้อยร้อยล้านก็คือรายการที่สัมภาษณ์นะครับคนที่มีอายุน้อยๆนะครับแต่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างมากมายนะครับภายในธุรกิจ ภายใต้ธุรกิจของเขานะครับที่อายุไม่มากเท่าไหร่นะครับต่อมานะครับเป็นรายการก้องสตอรี่นะครับก้องสตอรี่รายการนี้คุณก้องก็จะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จรับทราบมุมมองนะครับวิสัยทัศน์ของแต่ละท่านทำยังไงประสบธุรกิจแต่ละท่านถึงประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับก็นำ ข้อมูลตรงนั้นนะครับมาปรับประยุกต์ใช้กับ ธุรกิจของอินดีมของเรานะครับ แล้วก็มาก่อตั้งบริษัทอินดีมของเราตรงนี้นะครับต่อมานะครับทำเนียบผู้บริหารนะครับคุณก้องนะครับเป็นผู้บริหารแล้วนะครับก็ยังมีผู้บริหารท่านอื่นๆอีกนะครับก็จะมีนะครับหม่อมหลวงพอยศนะครับกัลยาณวงศ์นะครับต่อมานะครับคุณโจ้นะครับ คุณโจ้นะครับสมภพปั้นศรีนะครับต่อมานะครับคุณโอมรวิพัฒน์รวีเผ่าพงศ์นะครับเป็นผู้บริหารนะครับฝ่ายปฏิบัติการนะครับเป็นฝ่ายปฏิบัติการนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณแนนนี่นะครับภัทรนันท์ดีรัศมีนะครับคนนี้นะครับก็จะเป็น นักร้องนะครับหนึ่งในนักร้องวงโกลี่เบอรี่นะครับที่โด่งดังในระดับประเทศเลยนะครับคนนี้นะครับทำหน้าที่ประธานที่ปรึกษาฝ่ายฝึกอบรมนะครับ ก็นะครับ คุณตรงนะครับหรือว่าหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายบริหารประธานเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายบริหารนะครับที่เข้ามาบริหารนะครับมีประสบการณ์ในการบริหารงานในธุรกิจเนี่ยมากมายเลยนะครับต่อมานะครับคุณโจ้นะครับคนที่2นะครับคนที่2นะครับท่านนี้นะครับก็คือนะครับผู้บริหารระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าคนที่ดูแลระบบอินดีมของเรานะครับนี่แหละนะครับ อินดีมคุ้มไม่คุ้มนะครับเราเข้ามานะครับ ทำบริษัทเข้าร่วมกับบริษัทอินดีมนะครับเราไม่ต้องจ้างผู้บริหารเองนะครับดูแต่ละท่านนะครับมี skill มีความสามารถกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปดูสไลด์ถัดไป อินดีมของเรานะครับยังได้ออกรายการทีวีนะครับรายการทีวีเนี่ยเป็นรายการดังเลยนะครับเป็นรายการที่รู้จักกันนะครับรายการแรกนะครับก็คือรายการ Today Show นะครับ Today Show ตรงนี้นะครับ ออกอากาศทางทีวีด้วยนะครับเป็นได้รับรางวัลนะครับต่อมานะครับรายการเพชรรามานะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับสำหรับอินดีมนะครับ มีตรงนี้นะครับ สร้างรายได้กระเป๋าที่2ได้จริงไหมนะครับสำหรับอินดีมนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีรายการตีสิบนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถไป search หาใน Google กันได้เลยนะครับว่าอินดีมนะครับ ประมาณนี้นะครับอินดีมตีสิบอินดีม Today Show นะครับแล้วก็เข้าไปดูรายการเต็มๆกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ partner ทางธุรกิจของเรานะครับ บริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับมี partner เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับกล้องสตอรี่นะครับมัสลูมมินิชี่นะครับพันเว็บพันล้านนะครับแล้วก็ Galaxy Gift นะครับ Anitech นะครับถูกดีนะครับแล้วก็ Skill Up นะครับตอนนี้นะครับอินดีมก็มีพันธมิตรเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยหรือว่ายังไม่ได้เอามาลงนะครับอาจจะเป็นเว็บ ที่ทำเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีตอนนี้แล้วก็มีเกี่ยวกับ การลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็การลงทุนอีกหลายแบบนะครับเดี๋ยวไปดูในสไลด์ถัดๆไปนะครับต่อมานะครับ อินดีมนะครับมีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะครับมีพื้นที่กว่า700ไร่เลยนะครับ มีวัตถุดิบที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเป็นวัตถุดิบเฉพาะของผลิตภัณฑ์ของอินดีมเลยนั่นก็คือน้ำพุแร่เย็นจากธรรมชาตินะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่ลาวที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะครับสามารถผลิตสินค้าได้โดยที่ต้นทุนถูกมากนะครับแล้วก็ทำให้สมาชิกเนี่ยได้ใช้สินค้าในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับและก็สามารถทำกำไรได้เกี่ยวกับสินค้าของอินดีมของเรานะครับ เท่านี้ก่อนนะครับจะไปเริ่มผลิตภัณฑ์นะครับใน EP ที่ 2 ต่อไปนะครับขอบคุณครับ